ให้พูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ไอ ซี Berlin
ไอ ซี Berlin World Day สองพันยี่สิบสาม นะครับที่จัดที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนณวันนี้นะครับ มีเรามีจุดประสงค์ก็คือว่าเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันรุ่นใหม่นะครับชื่อ Flexibond ซึ่งเป็นเปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยนะครับ จุดเด่นของรุ่น Flexibond เนี่ยมันมีวัสดุพิเศษคือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่ icberlin เนี่ยนะครับนำมาผสมผสานกับวัสดุที่เขาใช้ประจำอยู่แล้วคือว่า stainless steel นะครับ แล้วก็อีกครั้งก็เราใช้วันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ของ Fall Winter นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เป็นการปิดท้ายงานประชุมนะครับ icberlin นะครับภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกของเหล่า distributor ทั่วเอเชียครับ
อืมอย่าง สองพันยี่สิบสี่ มีความพิเศษยังไงบ้างที่เมื่อกี้ วี ที อาร์
คือเราจะเห็นว่า วี ที อาร์ ที่เราเปิดดูเนี่ยนะครับในรุ่น Flexibond เนี่ยเป็นรุ่นที่เรียกว่า จุดพิเศษคือมันมีความเบาของคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับรถสปอร์ตเท่านั้นที่ได้ใช้นะครับซึ่งเขาเอาตัวนี้เนี่ยมาอยู่บนหน้าแว่นนะครับทำให้หน้าแว่นเนี่ยมีความเบาขึ้นนะครับแล้วก็ ผู้บริโภคเนี่ยเวลาใส่แล้วเนี่ยทำให้คนอื่นมองดูด้วยว่าเออคนนี้ก็ใส่รุ่น Flexibond นะเพราะว่าจะเห็นลาย pattern ของเนื้อคาร์บอนไฟเบอร์นะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทาง icberlin เนี่ย ซึ่งเราเป็นชื่อเสียงด้าน functional แล้วเนี่ยเขายังได้ collab กับแฟชั่นเฮาส์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำว่า icberlin เนี่ยเราไม่ใช่แค่โด่งดังเรื่อง functional อันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่เราก็ยังมีความเป็นแฟชั่นในตัวนะครับถึงขนาดแฟชั่นเฮาส์เนี่ย ต้องขอแว่น icberlin เนี่ยนะครับให้ออกแบบเป็นกรณีเป็นพิเศษนะครับเพื่อเป็นการแคทวอล์กโดยเฉพาะ
อืมที่ผ่านมากระแสผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างครับผมในเมืองไทย
ครับ กระแสผู้บริโภคเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียนะครับคนไทยเนี่ยซื้อ icberlin เนี่ยนะครับมากที่สุดในเอเชียนะครับเพราะว่า icberlin เนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคได้ดี นอกเหนือจากความเป็น functional เนี่ยนะครับเบาบางนะครับแข็งแรงเนี่ย แต่ยังดูมีความเป็นแฟชั่นในตัวนะครับคนไทยเป็นผมมองว่าคนไทยเป็นเป็นคนที่ เบอร์หนึ่งในเอเชียเรื่องตอบรับ สิ่งของใหม่ๆนะครับอะไรที่ที่มีความ ทันสมัยแหวกแนวเนี่ยคนไทยตอบรับได้ง่ายดีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ แฟนๆ icberlin ในเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนแบรนด์ icberlin เนี่ยนะตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ icberlin เนี่ยเป็นผู้นำแว่นตาพรีเมียมนะครับในตลาดแว่นตาของประเทศไทย
อย่างปีหน้าตั้งเป้าว่าต้องเป็นผู้บริโภคกลุ่มไหนครับที่จะเราจะขยายไป
เรากำลังจะเข้าสู่พวก sport lifestyle มากขึ้นนะครับด้วย Flexibond นะครับเพราะ Flexibond เนี่ยอย่างที่บอกนะครับตัวหน้าแว่นเนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยที่ชอบ sporty lifestyle นะครับคุณยังสามารถใส่ icberlin เนี่ยไปออกกำลังกายไปขี่จักรยานนะครับไปวิ่งนะครับไปเดินป่า นะครับหรือว่าออกไปเข้าฟิตเนสอะไรไปเล่นกิจกรรมตีเทนนิสอะไรได้นะครับแว่นก็ยังจะไม่หลุดบนใบหน้าครับ
อ่าอ่ะพรีเซนเตอร์ค่ะ
ครับ
ของครอบครัว icberlin เลยฝากขายนิดนึงค่ะลูกค้าอยู่ตรงนี้แล้ว
เพราะเดี๋ยวก็สับงาน
ครับผมก็น่าสนใจก็น่าสนใจก็เอ่ออย่างที่คุณประพันธ์บอกไว้นะครับผมปีหน้าก็มีความน่าสนใจตรงที่มีกลุ่มเป้าหมายใหม่สำหรับคนที่เอ่อต้องการทำกิจกรรมนะฮะ
อ่ะพี่หมากก่อนพี่หมาก
ครับ
ก็ทำให้สามารถเอ่อสะดวกสบายมากขึ้น เบามากขึ้น แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก็รอชมแล้วกันครับ
อ่าแอลลี่ลูก
ก็จริงๆแล้วอย่างที่หนูบอกตลอดนะคะ หนูเป็นคนใส่แว่นอยู่แล้ว แล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ ให้มาลองได้ลอง icberlin กัน เพราะว่ามันน้ำหนักเบามากๆ ใส่สบายมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคือหนูชอบทุกรุ่นเลยเพราะหนูรู้สึกว่ามันใส่ได้ทุกที่อะค่ะใส่ได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราจะเข้าไหมอะไรเงี้ยให้ไปลองก่อนค่ะเพราะหนูรู้สึกว่า icberlin มีหลายรุ่นมากๆ ที่สามารถไปลองกันได้ค่ะ แล้วก็มีสำหรับคุณแน่นอนค่ะ
เด็กครับอ่ะเดี๋ยว insert กันนะครับยืน
คุณนะคะ
ครับ
insert อ่าจับแว่นตา
ค่ะ
ที่กิม
อะไรเนี่ย
ต้องถามคำแรกเลยนะ
ต้องถามก่อน
เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอาทิตย์ที่แล้วนะ
เดี๋ยวนี้ถามไม่ แจ้งความนะก่อน
ดีผู้ชายหนีลงมา เออ เอาพีทมันมีประวัติอย่างนั้นด้วยเหรอ
เห็นรอยยัง
พูดผิดเหรอ
เห็นรอยยัง
อ๋อ